การฆ่าตัวตายไม่ได้เกิดขึ้นจากการคิดสั้นแต่การฆ่าตัวตายเกิดขึ้นจากการคิดซ้ำแล้วซ้ำอีกจนมั่นใจ ข่าวที่เราเห็นในหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยกำลังแสดงให้รู้แล้วว่าโลกเราเนี่ยอยู่ในจุดที่เต็มไปด้วยความทุกข์เมล็ดพันธุ์ของโรคซึมเศร้าตอนนี้ถูกหว่านลงในชุมชนของเราภายในหกวันเนี่ยมีข่าวเกี่ยวกับการฆ่าตัวตาย ห้าศพคูฮาร่านักแสดงหรือว่าศิลปินเกาหลี ที่สวยมากนะครับผมชื่นชอบเขามากก่อนหน้านั้นเพื่อนของเขาชื่อซอนลี่ก็เพิ่งฆ่าตัวตายไปหลังจากคูฮาร่าฆ่าตัวตายนะครับคือต่อมาก็มีผู้ชายคนหนึ่งโพสต์ใน Facebook ว่าคืนนี้ถึงตาผม และหลังจากนั้นเขาก็ฆ่าตัวตายตามคูฮาร่าไปต่อกันมาติดๆเลยเป็นข่าวที่มีผู้ชายฆ่าแม่ตัวเองยัดศพไว้ในตู้เย็น พอถูกค้นเข้าไปในบ้านก็ปืนยิงหัวตัวเองตาย แล้วเมื่อเช้ามีข่าววง Friday Night to Sunday นักร้องนำที่ชื่อว่าคิวนะครับเพลงชื่อว่าห้องนอนมีใครเคยฟังบ้าง การฆ่าตัวตายเกิดขึ้นอยู่สองเหตุผลหลักหนึ่งคือเขาไม่รู้ว่าเขาจะมีคุณค่าอยู่ต่อไปเพื่ออะไรเขาไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ต่อไปเพื่อใครไม่มีคนรักที่เขาพึ่งได้ที่รักเขาจริงอีกกรณีหนึ่งคือคุณค่าที่เขาคิดว่าเขาสั่งสมมาทั้งชีวิตนั้นไม่สามารถเติมเต็มความสุขที่แท้จริงในหัวใจเขาได้มีอยู่แค่สองกรณีสิ้นหวังตายสองคือมีทุกอย่างแต่ยังตายคานเยเวสเขามีเงินเขามีรถเขามีผู้หญิงเขามียาเสพติดเขามีชื่อเสียงเขามีอำนาจเขาสามารถใช้โทรศัพท์มือถือเขาโทรหาโดนัลด์ทรัมป์ได้แต่คานเยเวสนะครับก็ไม่สามารถพบความสุขในชีวิตชีวิตของเราเนี่ยเป็นเหมือนกับตุ่มน้ำตุ่มหนึ่งที่มีรูใหญ่ๆรั่วอยู่ไม่ว่าคุณจะเติมเงินเข้าไปสุดท้ายมันรั่วไม่ว่าคุณจะเติมชื่อเสียงเข้าไปเติมอำนาจเข้าไปสุดท้ายมันรั่ว ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่สามารถเติมใจของมนุษย์ให้เต็มได้มันจะไม่อยู่ในเหล้า มันจะไม่อยู่ในยามันจะไม่อยู่ในเซ็กมันจะไม่อยู่ในชื่อเสียงอำนาจเงินทอง ศาสนาเลยนำเรามาไกลแค่ปลงและปล่อยวาง ถ้าเติมแล้วไม่เต็มทั้งทีก็ไม่ต้องเติมอะไรละกันก็แค่ปลงกับการรั่วแค่ปล่อยวางและยอมรับสภาพว่าเติมยังไงไม่เต็มก็ยอมรับว่ามันรั่วแล้วก็ไม่มีวันเติมเต็มหรืออีกกรณีหนึ่งคือเรียนรู้ในความไม่มีก็ไม่ต้องเติมเลยละกันก็ไม่ต้องรักเลยละกัน ไม่ต้องรักไม่ต้องโลภไม่ต้องโกรธไม่ต้องหลงไม่ต้องมีความต้องการใดๆมีลูกก็ไม่ต้องการให้ลูกเรียนดีมีร้านอาหารก็ไม่ต้องมีความโลภที่อยากให้ร้านขายดี หลุดออกไปนั่งอยู่ที่คนเดียว ทิ้งโลกทั้งใบไปนั่งอยู่ในความว่างเปล่าโลกค้นหาการเติมเต็มแต่ไม่มีอะไรเติมเต็มได้แต่ผมจะบอกให้ฟังว่าจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายไอ้รูรั่วที่อยู่ใต้ตุ่มในชีวิตของพวกคุณทุกคน จิ๊กซอว์ชิ้นนั้นคือการกลับมาคืนดีกับพระเจ้า ไม่มีสิ่งใดที่สามารถเติมชีวิตคุณเต็มได้ คานเยเวสลองมาแล้วแล้วก็ไม่เต็มวิทนีย์ฮิวสตันลองมาแล้วก็ไม่เต็มคูฮาร่าลองมาแล้วก็ไม่เต็มไมเคิลแจ็คสันลองมาแล้วก็นอนไม่หลับคุณไม่จำเป็นต้องไปในทางที่คนที่ประสบความสำเร็จก็เจอแต่คุณสามารถเต็มได้วันนี้คุณสามารถรับสันติสุขที่โลกนี้ให้ไม่ได้กับคุณได้วันนี้ โดยการที่คุณตัดสินใจกลับมาเอาจิ๊กซอว์นั้นปะเข้าไปที่รูรั่วของคุณนั่นก็คือการที่คุณตัดสินใจ กลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าผู้สร้างคุณ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์พระองค์เป็นพระบิดาที่รักท่านพระองค์ยิ่งใหญ่เราเป็นมนุษย์ตัวนิดเดียวเราไม่สามารถรู้เกี่ยวกับพระองค์ได้นอกจากการที่พระองค์จะเปิดเผยสำแดงตัวของพระองค์เอง และในพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์เปิดเผยความรักของพระองค์พระองค์เปิดเผยความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระองค์เปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์ผ่านพระบุตรของพระองค์โดยการส่งพระเยซูคริสต์ลงมาเดินอยู่บนโลกนี้ในยอห์นบทที่สิบสี่พระเยซูคริสต์บอกกับฟิลิปว่าผู้ที่เห็นเราก็เท่ากับเห็นพระเจ้าพระบิดาน้ำพระทัยของพระเจ้าพระองค์ไม่อยากให้คุณป่วยเป็นโรคมะเร็งตายน้ำพระทัยของพระเจ้าพระองค์ไม่อยากให้ท่านเป็นโรคซึมเศร้าและต้องฆ่าตัวตายน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่อยากให้ท่านต้องเป็นทาสของเงินทองเป็นทาสของชื่อเสียงเป็นทาสของเพศสัมพันธ์น้ำพระทัยของพระเจ้าไม่อยากให้ท่านต้องตกนรกบึงไฟหลังจากโลกนี้พระองค์ต้องการช่วยท่านพระองค์ต้องการขับเอาความทุกข์ออกไปจากชีวิตของท่านพระองค์ต้องการเยียวยารักษาโรคภัยไข้เจ็บของท่านแล้วพระองค์ก็ทำส่วนของพระองค์แล้วคือการส่งพระบุตรถ้าเล่นหมากฮอตนะครับ คุณเดินและตาผมเดินถ้าผมเดินและตาคุณ พระองค์เดินโดยการสร้างโลกเพราะพระองค์รักมนุษย์ เราก็เดินโดยการทำบาปและล้มลงในความบาปคราวนี้พระเจ้าเดินโดยการส่งโมเสสมาให้บัญญัติมนุษย์เดินต่อโดยการไม่เชื่อฟังบัญญัติและไหว้รูปเคารพ พระเจ้าเดินต่อโดยการส่งพระบุตรลงมาตายเพื่อคนบาป เหลือตาของคุณ นี่คือเทิร์นของคุณที่คุณต้องตัดสินใจ พระเจ้าทำทั้งหมดที่พระองค์ทำแล้วและพระองค์จะเสด็จกลับมาในเร็ววัน คุณจำเป็นต้องตัดสินใจที่คุณจะเลือกเดินหมากโดยการตัดสินใจรับพระเยซูคริสต์เข้าไปในชีวิตของคุณ ถ้าคุณดูเสียงของผมผมโคตรตั้งใจพูด แม้ว่าผมไม่มีเสียงแต่ผมจะพูดเพราะผมเชื่อว่ามีคนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้า มีคนที่ทำบาปแล้วไม่เคยกลับใจมาเชื่อพระเยซูพระคัมภีร์บอกว่าไม่มีมนุษย์คนใดสักคนเดียวในโลกนี้ที่ทำแต่สิ่งดีแล้วไม่เคยทำบาปขอดูมืออีกรอบหนึ่งมีใครที่เคยทำบาปบ้างยกมือหน่อยยกมือค้างไว้นะครับฟังอีกคำถามหนึ่งนะครับผมจะถามแค่สองคำถาม ใครที่ไม่มั่นใจว่าถ้าคุณหลับไปแล้วคุณไม่ฟื้นขึ้นมาในคืนนี้ ความดีของคุณสามารถทำให้คุณรอดจากนรกบึงไฟได้ถ้าคุณไม่มั่นใจว่าคุณจะไปนรกหรือไปสวรรค์ถ้าคุณตายวันนี้หากคุณไม่มั่นใจและคุณรู้ว่าคุณไม่สามารถช่วยตัวเองได้ วันนี้ผมขอหนุนใจคุณให้คุณตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์คนที่ยกมือค้างไว้สูงๆได้ไหมครับ พูดตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกเป็นคนบาป ลูกขอกลับมาคืนความสัมพันธ์กับพระเจ้า ขอรับพระเยซูคริสต์ เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ทรงตายบนไม้กางเขน และพระองค์ฟื้นขึ้นมาในวันที่สาม เพื่อลูก พระเยซู ลูกตัดสินใจ ติดตามพระองค์ ไปจนวันสุดท้าย ขอสวรรค์เปิดออก ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ เทลงมา อยู่ในร่างกายนี้ ลูกเป็นของพระองค์ นิรันดร์กาล ขอบคุณพระเยซูคริสต์ ในนามพระเยซู
ขอบคุณมากครับพี่น้องทุกท่านสำหรับ